สวัสดีครับ เออเพื่อใครไม่รู้นะว่ากระดานศึกอ่ะมันมีเมล็ด status บวกห้า ก็คือตรงกระดานศึกครับ เดี๋ยวมาดูนะ คืออันนี้ครับ นี่ครับ สำเร็จการท้าทายในพื้นที่พายุฝน พายุทราย พายุไฟแบบสมบูรณ์สิบครั้ง ถามว่าพื้นที่ไหนพื้นที่ที่มีแบบนี้ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ อ่านี่ครับ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่รูปไอคอนรูป พายุฝนเนี่ยครับ พายุฝนแล้วก็ไอ้นะ พายุทรายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาก่อน เนี่ยเปิดมุมเอ่อ บีบแผนที่เล็กๆนี้ก็ได้ครับเนี่ยครับ ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอะมีพายุฝนสี่สี่ที่ แล้วก็พายุทรายที่เป็นสีเขียวอีกหนึ่งที่นะนี่พายุ นี่ครับเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีเอฟเฟกต์พื้นที่อย่างเงี้ยหรือเอาง่ายๆจิ้มดูครับ แล้วเห็นมุมขวาบนไหม เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนะ นี่ครับพายุทราย ดูตรงนี้เลย ลงสิบครั้งหมายถึงว่า ต่อธงครับไม่ใช่แบบยังไงอะ ลงเนี่ยยึดพื้นที่สิบห้าครั้งนับหนึ่งไม่ใช่นะ แค่ลงแค่ครั้งเดียวมันก็นับหนึ่งแล้วแต่ว่าต้องสมบูรณ์ด้วยนะก็คือสามธงครับประมาณนี้นะ อันนี้ผมเพิ่งเสร็จเลยเนี่ย พายุทรายมีสามพื้นที่อ่ะแต่ว่าที่ผมอัดคลิป ที่ผมอัดคลิปตอนนี้ มันมีแค่สองไง มีแต่พายุฝนอะไรเนี่ย กับพายุทรายนะมันมีอันหนึ่งเป็นพายุไฟอ่ะเป็นของไฟครับเป็นรูปสีแดงนะ ก็อย่าลืมไปทำนะแยกๆละสิบพื้นที่นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะ นี่ครับนี่นี่นี่ พายุไฟพายุฝนพายุทรายอย่างละสิบครั้ง เอาให้ชัวร์นะเอาได้สามธงอ่ะเพราะเพราะว่ามันบอกว่า เพราะมันบอกว่าแบบสมบูรณ์อ่ะ